วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
มีการเปิดเผยว่า
ขณะนี้ค่ะ กยศ นะคะ หรือว่ากองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยค่ะ ได้ส่งหนังสือแจ้งองค์การ หรือว่าองค์กรของนายจ้างจำนวนกว่า 80,000 แห่งนะคะ เพื่อทำการหักเงินเดือนของพนักงานหรือว่าลูกจ้าง
ไปแงงมันวะ
ยืมเงินมา
จอดข้างทาง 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 เป็นอะไรไหม
ไม่โดน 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 ไม่โดน
สงบสักหน่อย
ให้หยุด ให้หยุดสักหน่อย พัก ให้
มอไซค์ตัดไฟแดงมา
เออ สติมัน
โอ้ย เอาอีกแล้ว คันเดิมไหมเนี่ย
โอ้ เขาเป็นอะไร ทำไมเขาดูแบบ
จะโยกไป
ยึกยือ โอ้ย โอ้โห
โปรดช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหม ว่าพวกไม่ได้บ้าความแรง ที่ผมเหยียบ ก็แค่ทำงานแข่งกับเวลา เสียวไปบ้างก็ต้องขอ
ไว้บนรถนะครับพี่
แล้วทำไมพี่ต้องโยนแบบนั้นน่ะ
ขอโทษครับผม
กล่องตรงกำแพงก็มีค่ะ ตู้ตรงกำแพงก็มี
ผมไม่รู้ว่าจะวางได้เดี๋ยวฝนตกมา ขอโทษครับ
แล้วโยนกระแทกรถขนาดนั้นน่ะ
ขอโทษครับ ผมนึกว่าไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่พี่ก็ไม่ควรจะโยนแบบนี้ค่ะ
ขอโทษนะครับ
สรุปมีปลายทางไหมคะ
ไม่มีครับขอโทษครับ
มันมาอีกแล้ว มันไม่รู้เหรอว่ามันขับรถเปิดไฟสูงขับเนี่ยโอ้โห แสบตา ไอ้ กูไปเปิดไฟสูงใส่มันบ้างได้ไหมวะเนี่ย
แค่นี้แหละ ตอนนี้ได้อยากกรี๊ดจัดเลยอะถ้า อยากไปเล่นเลเซอร์อีกรอบจะไปกรี๊ดอีกรอบ
โอเค โอเค ได้ได้
เอ้าอะไรของมึง
ขับเลยก็ขับให้มันใจเย็น
มันขับรถอยู่แซงมาปาดหน้าผมชี้หน้าผม
เออก็ใจเย็นๆไปคนเดียว
เออ เอาเบรกตามหน้าผมอีกเออ
เออปล่อยไปขับห่างๆมัน
เต็มบอก เออ
ทำไมอ่ะ
ผมจะกดน้ำตรงนี้ เอาน้ำกลับบ้าน
เออ เออก็ปล่อยมันไปแล้วก็ขับห่างๆมันแค่นั้นแหละ
อ่ะ อะไรนะ
ตัดหน้าผมทำไมอ่ะ
ตัดหน้าที่ไหนพี่ผมขี่ตามตู้พี่มาพี่เซจะชนผม
มาแล้วกิดส่งไว้ใส่ทำไมล่ะ
ผมมีกล้องนะพี่
อ่ะไม่เป็นไรผมก็มีเหมือนกันเอาเลย
อะไรรถพี่จะมีกล้องได้ยังไงพี่
ไม่เป็นไรผมมีกล้องผมอยู่นี่ผมบ้านผมอยู่นี่
อ๋อไปเอามาเลยพี่ผมมีกล้องตรงนี้เลย
โอเคอ่ะงั้นเอามาเปิดเลยอ่ะใครตัดได้อ่ะจัดนู่นมาเลยนะ
ได้ผมมี
โอเคเอามาเปิดให้ผมดูนะ
เดี๋ยวไปจอดตรงทะเลาะสว่างไป ที่คุยกับคนเมา
เมาเสียงเขาก็เมาไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้ว เสียงก็ดูรู้แล้วว่าเมา